สวัสดีจ้า มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวไก่เด้อวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ข้างธนาคารกรุงเทพ ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำตก มีผักให้ด้วยนะ มีผักให้ด้วยนะ มาแซ่บน้ำกันจ้า ปรุงเครื่องแล้วนี่ น้ำพริกเผาเขาก็มีนะ เส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำตก ชามละห้าสิบบาท ชิมก่อนชิมก่อน อร่อย ใส่เปรี้ยวอีกนิดนึง น้ำตาลทรายอีกนิดนึง กินคู่กับใบโหระพา ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแบบนี้นานแล้ว ชิมอีกนิดนึง แซ่บแล้ว อืมอร่อย ก๋วยเตี๋ยวมหาชัยรสชาติอร่อย ใบโหระพา เส้นหมี่ <coughs> ชอบกินใบโหระพานะอร่อย กินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมันจะถูกกัน รสชาติอร่อย ถั่วงอก ก็มีผักให้ด้วยนะ เส้นหมี่อร่อย ใบโหระพาจะถูกกับน้ำตกนะ น้ำตกอร่อย อิ่มอร่อย กรอบ เราไม่เอาตีนไก่ เราจะเอาน่องไก่กินง่าย ต้มเปื่อย โหระพาอร่อย หัวไชเท้าต้มเปื่อยๆ แซ่บแบบ ซดน้ำ โหระพาอร่อย กินก๋วยเตี๋ยวชามนี้ห้านาทีผ่านไปแล้ว เนื้อไก่เปื่อยเปื่อย อร่อย เหงื่อแตกเลยนะ น่องไก่เปื่อยเปื่อย เหงื่อแตก รดน้ำร้อนๆ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกไก่ตุ๋น อร่อย ที่ตลาดมหาชัย ถ้าไม่อร่อยขายไม่ได้ รดน้ำ หมดแล้ว เขาให้ไก่ตั้งสามน่อง แซ่บหลาย ซดน้ำ อิ่มพอดี บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ